สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม klpkeylimepie นะครับผมก็พูดซ้ำอย่างนี้หลายรอบแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับแอป Download Manager นะครับ หรือพวก Download Accelerator อะไรนะครับ Accelerator อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือแอปช่วยดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ให้ที่ใหญ่ๆครับให้เร็วขึ้นนะครับ และแบ่ง part เป็นหลายๆ part นะครับทำให้ไฟล์นั้นดึงจากเซิร์ฟเวอร์ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะปกติเราหลักการทำงานของการดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นการดึงไฟล์จากเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ part เดียวตรงๆเลยนะครับทำให้ความเร็วในการดาวน์โหลดอาจจะ ต่ำลงนะครับ แต่นี่เราจะมาแบ่งไฟล์มาเป็นส่วนๆนะครับ แล้วโหลดทีละ part แล้วนำมารวมกันทีหลังนะครับ หลักการนี้ IDM นะครับ ก็คือ Internet Download Manager ในคอมนะครับ เคยทำมาแล้วนะครับ และทำให้การดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาแนะนำแอปดาวน์โหลดที่ชื่อว่า ADM นะครับ ก็ชื่อย่อของมันก็ย่อมาจากคำว่า Android Download Manager นะครับเวอร์ชัน Pro นะครับผม ก็ไม่มีโฆษณาครับ ก็อย่างแรกกดเข้าแอปก่อนครับ ก็จะมาเจอแท็บเสร็จสิ้นนะครับ ในนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็คิว ถ้าสมมุติเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาโผล่ที่ตรงแท็บคิวตรงนี้นะครับ แต่แท็บเสร็จสิ้นนี่มันจะมาโผล่ตอนที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็เข้าตั้งค่าก่อนเลยนะครับ ไอคอนตรงนี้นะครับผม ก็เป็นการตั้งค่า หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แถบตรงนี้ก็ปาดมาได้นะครับ เป็นการตั้งค่าเช่นกัน เข้าไปก่อนนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ว่าผมใช้การตั้งค่าอะไรเป็นประจำนะครับ ผมก็เอาการดาวน์โหลดนะครับ แท็บแรกก่อน แหล่งเก็บไฟล์ผมเลือกเป็น part slash download นะครับ ผมจะไม่เลือก part slash adm นะครับ เพราะมันทำให้เราสับสนนะครับ ว่าเวลาเราดาวน์โหลดไปแล้วไฟล์หายไปไหนนะครับผม แล้วก็สร้างไฟล์ cache นะครับ อันนี้เพื่อช่วยในการดาวน์โหลดที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ซึ่ง ADM นักพัฒนาก็ติ๊ก auto มาแล้วนะครับผม เริ่มอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อหลังจากผิดพลาดนะครับ หรือสูญเสียการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้เลือกนะครับผม การเชื่อมต่อนะครับ สามารถเลือกประเภทการเชื่อมต่อให้เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ หรือ ใครใช้ 3G ก็เลือกเป็นข้อมูลมือถือนะครับ แต่ในที่นี้เลือกใช้ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ปิดไปได้นะครับ ปิดเลือกการเชื่อมต่อได้ แล้วก็จำนวนการดาวน์โหลดผมเลือก 1 นะครับ เพราะ speed การดาวน์โหลดมันจะได้มาเทให้ไฟล์เดียวเลยนะครับ จำนวน part นะครับ ผมเลือกเป็น 9 part นะครับ ก็คือจำนวน part ในการดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วมาซอยเป็นไฟล์เล็กๆนะครับ ช่วยให้การดาวน์โหลดมันเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งค่าพื้นฐานมันให้มา 5 นะครับ ซึ่งผมว่ามันน้อยไปนะ ตั้งสุดเป็น 9 ไปเลยนะครับ จะได้ดึงมาเร็วๆ ถ้ามี 16 แบบ ADM ไอ้ IDM นะครับ ก็คงจะดีนะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดผมเลือกเป็น Max นะครับ สามารถ Control ได้ครับ ถ้าต้องการไม่ต้องการใช้ Resource ของเครือข่ายหนักเกินไปนะครับ บางคนก็ ในบ้านเขาใช้กันหลายเครื่องครับ เช่นน้องใช้เครื่องหนึ่งพี่ใช้เครื่องหนึ่งอะไรพ่อแม่พี่น้องใช้คนละเครื่องครับ แล้วอาจจะทำให้คนอื่น speed drop ไปได้นะครับ ก็สามารถมา control ตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะกำหนดให้โหลดไม่เกินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เซตไปอย่างเงี้ย ผมกำหนดให้ไม่เกิน 2.28 เมกนะครับ ก็ได้ หรือ Max นะครับ ถ้าคุณใช้คนเดียวนะครับ จะต้องการให้ความเร็วสูงสุดนะครับ ขนาดต่ำสุดของ part นะครับ ก็กำหนดมาให้แล้วนะครับ หรือจะเซตเองก็ได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเซตมันนะ ครั้งที่ผิดพลาดสูงสุดก็ 8,000 กว่าครั้งนะครับ ก็เซตมาให้แล้วไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เวลาที่หยุดเมื่อผิดพลาด 16 วินาที ก็คือเวลาที่เชื่อมต่อข้อมูลมันสูญหายครับ หรือ connection loss นะครับ ก็สามารถเซตเองได้นะครับ แต่ในที่นี้ก็ตั้งมา 16 นะครับ ซึ่งก็ไม่มีความจำเป็นต้องเซตใหม่นะครับผม ก็ multi threading นะครับ ผมเลือกเป็น smart นะครับ เพราะมันจะอัจฉริยะกว่า classic นะครับ classic บางทีมันจะโหลดได้ไม่เร็วเต็ม speed เน็ตของเราครับ มันจะหลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ smart ผมว่ามันก็ดีในระดับหนึ่งครับ ดีกว่านะ User Agent ผมเลือกเป็น Android Stock นะครับ ถ้าสมมติเลือกเป็น Android Stock แล้วโหลดไฟล์จากบางเซิร์ฟไม่ได้นะครับ เช่น Mega หรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า Mediafire นะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะบางที Mediafire ก็ต้องใส่ Captcha ครับ ก็คือพิสูจน์ตัวตนมนุษย์นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Internet Explorer ได้นะครับ หรือไม่ก็เลือกเป็นตามนี้ก็ได้ครับ Google Chrome อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ แต่ในที่นี้เลือกเป็น Android Stock นะครับผม แล้วก็แท็บต่อไปเลยก็คือการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนก็สามารถเลือกข้อความ pop up นะครับ ให้เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนเวลาเราดาวน์โหลด หรือไม่แจ้งเตือนก็ได้นะครับ แล้วก็ไอคอนการทำงานในพื้นหลัง ก็คือในแถบแจ้งเตือนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราปิดไปก็จะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ระบบจะไม่ทำงานนะครับ มันจะบอกเมื่อไม่มีไอคอนบนแถบการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าคุณต้องการทำงานบนพื้นหลังกรุณาเปิดไอคอนครับ ก็แนะนำให้เลือกไว้ดีกว่าครับ ไอคอนการดาวน์โหลด ไอคอนดาวน์โหลดในแถบแจ้งเตือนนะครับ ก็ผมยังไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันยังไม่ทันได้เล่นเลยครับ ไอคอนดาวน์โหลดเนี่ย ไอคอนดาวน์โหลดในแถบแจ้งเตือนก็คงน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะลองกันครับ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับการดาวน์โหลด ผมก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ดาวน์โหลดแล้วอะไรนี้ให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ตกลงไป จะได้แสดงรายละเอียดนะครับ ระยะเวลาการสั่นครับ เครื่องบางเครื่องเขามีระบบสั่นใช่ไหมครับ มันจะแจ้งเตือนการสั่นได้ครับ ถ้าไม่ชอบก็ปิดไป off นะครับ เพราะการสั่นก็อาจจะทำให้เครื่องเปลืองแบตมากขึ้นนะครับ ในบางกรณีนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปิดไปได้ครับ โอเค สั่นอะไรอย่างเงี้ย การสั่นเมื่อผิดพลาดอันนี้ก็ปิดการทำงานไปได้นะครับผม เสียงเมื่อเริ่มดาวน์โหลดนะครับ เลือกได้ด้วยครับผม สามารถเลือกเสียงที่ชอบนะครับ ได้ด้วย อยากเลือกเสียงอะไรก็เลือกได้นะครับ โอเค แล้วก็เสียงเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ก็สามารถเซตเสียงได้ด้วยเช่นกัน เสียงเมื่อผิดพลาดก็เหมือนเดิมครับ เซตได้เหมือนกับ2แท็บแรกนะครับ แท็บแจ้งเตือน การแจ้งเตือนหมดแล้วนะครับ การวางแผนครับผม สามารถจัดการการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ในการดาวน์โหลดแบบมีการวางแผน กรุณาเปิดโปรแกรมให้ทำงานในเบื้องหลัง ไม่ควรปิดโปรแกรมขณะมีการวางแผนการดาวน์โหลด ก็ชัวร์อยู่แล้วนะครับ การจัดการการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ สามารถตั้งเวลา scheduler นะครับได้ด้วย ให้โหลดเมื่อไหร่ หยุดการดาวน์โหลดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เปิดปิด Wi-Fi เองได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าอัจฉริยะดีในระดับหนึ่งแบบที่ IDM ในคอมมีนะครับ แล้วก็เปิดปิดการแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ ปิดโปรแกรมนะครับ ได้ด้วย ก็ผมไม่ได้เลือกไว้ การทำงานนะครับ เริ่มต้นอัตโนมัติเมื่อทำการเปิดเครื่องนะครับ ก็คือตอนนี้เราเปิดเครื่องปุ๊บ ไอ้ ADM มันจะทำงานเลยนะครับผม หยุดอัตโนมัตินะครับ มันก็จะปิดการทำงานเองเมื่อโปรแกรมไม่ทำงานนะครับ สามารถเซตได้นะครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ควรจะทำอะไรนะครับ มันจะถามเรานะครับ หมายถึงว่าเราสามารถเซตได้นะครับ แบบที่ในคอมมีเลยครับ แบบที่ IDM มีเลยนะครับ ก็สามารถ แบบที่ในคอมมีก็คือเปิดไฟล์ครับ ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นมันจะเปิดไฟล์ให้เลย หรือลบออกจากรายการนะครับ หรือปิดข้อมูลมือถือ หรือปิด Wi-Fi นะครับ หรือออกจากโปรแกรม มันก็จะได้ครับ แต่ในที่นี้ผมไม่เลือกนะครับ ก็เพิ่มคิวล่าสุด เอ้ย เพิ่มคิวนะครับ พูดผิด เพิ่มคิวนะครับ ด้านล่างสุดแท็บนี้นะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่มคิวนะครับ ว่ามันจะอยู่คิวเป็นจุดอยู่ด้านล่างหรือด้านบนของหน้าต่างการดาวน์โหลดนะครับผม ในที่นี้ก็เลือกด้านล่างสุดนะครับ เข้าหน้าต่างจัดการอัตโนมัติ อันนี้ทันทีที่เรา Copy อะไรก็ตามนะครับ ในที่เป็น URL นะครับ ในคลิปบอร์ด มันจะโผล่หน้าต่าง Pop up นะครับ เด้งขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเราจะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไปที่ path ไหน มันก็ดีอย่างที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งก๊อปวางนะครับ พอรายละเอียดอัตโนมัตินะครับ มันก็จะทำการ connect นะครับ ไปที่เซิร์ฟเวอร์ของไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็เช็คสภาพไฟล์นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับผม เปิดเว็บเพจอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็น browser ภายในของมันครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวทีหลัง เพิ่มลงในคิวอัตโนมัตินะครับ มันจะเป็นการเปิดหน้าต่าง มันจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวลองแตะดูนะครับ ดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ อ๋อ มันจะเกี่ยวข้องกับแท็บนูนนะครับ มันจะเพิ่มลงในคิวอัตโนมัติ พูดง่ายๆคือไม่เปิดหน้าต่างการจัดการนะครับ มันจะเพิ่มเลยนะครับ auto แล้วใช้เฉพาะ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ สามารถเซตได้ด้วยนะครับ อันนี้ที่เป็นมือถือมันจะหยุดเลยนะครับ การหยุดดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ ในที่นี้มันก็เซตมาให้ว่าเมื่อแบตเตอรี่ต่ำนะครับ สามารถเซตได้ว่าต่ำกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อุ้ย กดผิด <laughs> กดผิดนะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมันก็จะหยุดการดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในที่นี้ผมเลือก off ไว้นะครับผม ควบคุมการเริ่มและหยุดดาวน์โหลดนะครับ แท็บสุดท้าย ถ้าสมมติเราชาร์จโทรศัพท์นะครับ เราสามารถเสียบชาร์จใช่ไหมครับ มันจะเริ่มหรือหยุดได้นะครับ ซึ่งมันก็อัจฉริยะพอควรนะครับ ในตัวนี้ การทำงานไปแล้วยังการทำงานไปแล้วนะครับ แล้วก็หมวดหมู่นะครับ แท็บหมวดหมู่ เป็นการจัดการหมวดหมู่ครับ เช่นถ้าคุณโหลด zip นะครับ มันจะจัดไปที่ archive นะครับ ผมนี่นามสกุลไฟล์ เซตเพิ่มได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากเซตอะไรก็ใส่ลูกน้ำนะครับ ใช่ป่าวว่า <laughs> ลูกน้ำ แล้วก็พิมพ์นามสกุลไฟล์นะครับ เพิ่มลงไปนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มได้นะครับ แล้วก็แหล่งเก็บไฟล์นะครับ เลือกได้ด้วย มันจะแบ่งมาให้นะครับ ชื่อหมวดหมู่นะครับเซตได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ก็เซตเป็น archive ให้นะครับ ก็เปิดการตั้งค่าหมวดหมู่ได้ครับ แต่ในที่นี้ก็ไม่เลือกไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวจะทำให้สับสนในการหาไฟล์นะครับเรียกว่าเราโหลดเสร็จแล้วไปอยู่ที่ไหนนะครับ <laughs> เพราะบางคนก็โหลดไปแล้วแล้วงงนะครับแท็บหมวดหมู่ก็เป็นอย่างแค่นี้นะครับ ก็แท็บต่อไปนะครับ แท็บหน้าต่างนะครับ แท็บการใช้หน้าต่างก็จะเป็นเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การดาวน์โหลดอะไรเงี้ยครับ เป็นการบอกรายละเอียดนะครับ ของการดาวน์โหลด ซึ่งในที่นี้ก็จะเปิดไว้ก็ได้นะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วใครจะเปิดก็ลองดูนะครับ ก็บางอย่างผมก็ไม่ได้เปิดไว้ แท็บหน้าต่างไปแล้วนะครับ เอ้ย งงละ รูปแบบโปรแกรมนะครับ ธีมผมเลือกมืดนะครับ เพราะมันจะประหยัดแบตในการดาวน์โหลดนะครับผม แล้วปุ่มในเมนูนะครับ ผมเลือกตามนี้หมดเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้สะดวกในการกดนะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับ ความเร็วนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับการเร็วความเร็วในการดาวน์โหลดไฟล์จากเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่มันคือการเซตแบบให้เราโชว์ความเร็วให้เห็นนะครับ ว่าขณะนี้ความเร็วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถตั้งได้นะครับว่าความเร็วเฉลี่ยนะครับ หรือความเร็วปัจจุบันนะครับ ที่มันโหลด แล้วก็สามารถเซตเป็นบิตต่อวินาทีหรือไบต์ต่อวินาทีได้นะครับ โอเค รูปแบบโปรแกรมไปแล้วนะครับ ข้อมูลนำเข้าจากการดาวน์โหลด นำเข้าการดาวน์โหลดจากไฟล์ text นะครับ ก็ไฟล์ text บางไฟล์นะครับ จะมี URL ในนั้นนะครับ URL ดาวน์โหลด มันจะสามารถนำเข้าได้นะครับ บันทึกรายการดาวน์โหลดนะครับ สามารถบันทึก adm.db ได้นะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์ database นะครับ เพื่อนำเข้าภายหลังนะครับ แบบอย่างเงี้ยครับ มันจะคู่กับโหลดรายการนะครับ บันทึกการตั้งค่านะครับ สามารถบันทึกไปได้นะครับ ตาม path ที่เราเลือกนะครับ มันจะเซฟเป็นไฟล์ XML ไว้นะครับ เพื่อ เวลาเราติดตั้ง ADM ใช่ไหมครับ ใหม่อีกครั้งหนึ่งเวลาเราล้างเครื่องแล้วเราดึงไฟล์ XML กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว โหลดการตั้งค่าจากแท็บนี้นะครับ ก็จะสามารถดึงการตั้งค่าที่เราได้บันทึกไว้แล้วนะครับ กลับมาได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่ให้เสียเวลานะครับ รีเซ็ตการตั้งค่านะครับ รีเซ็ตเป็น ค่าโรงงานนะครับ หมายถึงค่าที่แอปเพิ่งติดตั้ง ที่เราเซตมาทั้งหมดก็จะถูกลบนะครับ ล้าง cache นะครับ ล้าง cache ได้ด้วยนะครับ ในระบบของ IDM นะครับ แท็บข้อมูลไปแล้วนะครับ เรียบร้อย แท็บ browser นะครับ แท็บ browser มันก็จะมีบันทึกประวัตินะครับ ประวัติในที่นี้มันก็เลือกไว้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น cache ของ browser นะครับ หรือเป็นเขาเรียกว่าอะไร history นะครับ ของ browser ของ ADM นะครับ ก็บันทึกประวัติไว้ เวลาจะกลับไปดาวน์โหลดจะได้ดาวน์โหลดได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เปิดใช้งาน JavaScript นะครับ ก็เปิดไว้นะครับ แสดงภาพเปิดนะครับ ใช้งานในโหมด Desktop ผมก็เลือกโหมด Desktop นะครับ นี่ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับ Android Stock นะครับ ถ้าสมมติเราเปิดใช้งานโหมด Desktop นะครับ มันจะไม่แสดงเป็น Android Stock ให้นะครับ แต่มันจะแสดงเป็นโหมด Desktop นะครับ แต่ถ้าเราปิดการทำงาน ติ๊กเครื่องหมายถูกออกไปนะครับ มันก็จะแสดงเป็น Android Stock แบบที่ผมได้รีวิวไว้ ในแท็บ อะไรอะ แท็บอะไรวะ <laughs> งง แท็บการวางแผนหรือเปล่า ไม่ใช่ แท็บ การทำงานนะครับ ไว้ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าแท็บอะไร นี่แท็บการดาวน์โหลดนะครับ ผมงงแล้ว อย่างที่เราเซต user agent ไว้นะครับ ถ้าเราปิดการทำงานโหมด desktop มันก็จะกลับไปโหมด user agent ที่เป็น Android นะครับ แต่ถ้าเราเปิดไว้มันก็จะใช้งานโหมด desktop นะครับ ก็ถือว่าสะดวกดี เกี่ยวกับนะครับ คือรายละเอียดของรุ่นผู้สร้างนะครับ ออกแบบไอคอนโดยใครนะครับ แปลโดยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถส่งคำติชมนะครับ ได้ด้วย นะครับ ผ่านทางอีเมล หรือให้คะแนนแอปนี้ผ่านทาง Play Store นะครับผม โอเค พูดมาเยอะแล้วนะครับ ใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ไม่อารัมภบทแล้ว อ่ะ เราจะอธิบายปุ่มอีกครับ ให้มันหมดเลย ที่ 4 ปุ่มที่ผมเซตไปนะครับ แท็บบวก เครื่องหมายบวกอันนี้นะครับ ถ้ากดค้างมันจะบอกว่าเป็นการเพิ่ม URL ที่ดาวน์โหลดนะครับ สามารถกดค้าง แล้วก็วางได้นะครับ โอเค ก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็แท็บอันนี้คือ ล้างการดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ หรือกดค้างเพื่อหาคำอธิบายก็คือ Q นะครับ ล้าง Q ได้ด้วย แท็บนี้ก็คือ browser นะครับ มันจะอธิบายว่า browser ก็กดเข้าไป ก็จะเป็น browser ให้เราค้นหาไฟล์หรืออะไรได้ครับ โดยที่ไม่ต้องเข้า browser อีกรอบหนึ่งนะครับ เช่นเราก็หาไฟล์อะไรในนี้ได้ด้วยนะครับผม ก็สามารถหาไฟล์ได้ดี แล้วก็เร็วดีนะครับ เพราะมันจะใช้วิธีการค้นหาแบบ Google นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถโผล่มาแล้วก็สามารถเลือกผลการค้นหาได้นะครับ ก็อย่างนี้ เลือกได้นะครับ แล้วก็สามารถกดโหลดในนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าไวดีมากนะครับ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าจะปิด browser ก็แตะที่ 3 จุดด้านบนนะครับ browser ก็ไม่มีอะไรมาก สามารถเพิ่มแท็บได้ด้วยนะครับ แท็บเครื่องมือ ก็จะเป็นอย่างที่ผม บอกให้เสร็จค่าในเขาเรียกว่า setting เมื่อกี้นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็จะเหมือนกัน แท็บ bookmark ก็จะเป็นการสร้าง bookmark ใหม่นะครับ เปิดหลายๆ browser ได้ และสามารถกลับไปหน้าเดิมได้นะครับ ก็สลับแท็บนะครับ ก็ถือว่ามันสามารถเปิดหน้า browser ได้หลายๆหน้านะครับ ก็ดี แล้วนี่คือ reload ใหม่นะครับ สามารถ reload หน้าใหม่ 3 จุดนี้ก็ย้อนกลับไปข้างหน้าก็เหมือน browser ทั่วไปครับ คงไม่ต้องอธิบายนะ บันทึก bookmark ได้ด้วยนะครับ ก็บันทึกเก็บไว้นะครับ ได้ด้วย ก็ดีปิดไปก่อนนะครับ ปิดตรงนี้ bookmark ก็ลบได้นะครับ กดค้างนะครับ แตะลบเรียบร้อย โอเค browser ต่อไปนี่คือตั้งค่านะครับ ก็ที่ผมได้บอกเมื่อกี้นี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับคล้ายๆปุ่ม standby นะครับ อันนี้คือปุ่มออกนะครับ ถ้าเรากดไปนะครับ กดให้ดูเลยอ่ะก็จะออกจาก ADM นะครับ อย่างสมบูรณ์แบบ มันก็จะไม่กินแรมเบื้องหลังและไม่อยู่ที่ notification bar แล้วนะครับ แนะนำว่าถ้าใช้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะควรจะปิดการทำงานมันนะครับ เพื่อเซฟแรมนะครับ โอเค แท็บ3จุดไอ้3 3อะไร3ชั้นนะครับ ตรงนี้ สามารถลากปาดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าลากปาดนี้จะเป็นการเสร็จสิ้นอ่ะลากปาดมา ก็จะเป็นแท็บเปิดปิดได้ด้วยนะครับ เป็นแท็บรูปแบบนะครับ ที่เราเซตค่าเป็น แบ่งหมวดหมู่ไฟล์ครับ สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ได้ด้วยว่าไฟล์ที่เราโหลดเสร็จแล้วเป็นอยู่ประเภทไหนนะครับ แต่ในที่นี้ก็เลือกตรงทั้งหมดนะครับ จะได้โชว์ไฟล์ทั้งหมดโอเค ปิดแท็บแรกไปก่อน จัดเรียงนะครับ สามารถจัดเรียงลำดับนะครับ ในที่นี้ก็จัดเรียง 1 2 อะไรอย่างนี้นะครับ ไว้ ถ้ากดค้างก็จะเอาไม่มีรายละเอียด ก็สามารถเซตได้นะครับ ว่าเรียงตามชื่อขนาดหรือลำดับนะครับ ลำดับก็สามารถเรียง 1 2 หรือ 2 1 ได้ด้วยนะครับ หรือชื่อก็สามารถเรียง A ถึง Z หรือ Z ถึง A ได้ด้วยนะครับ หมดการทำงานฟังก์ชันเยอะมากนะครับ ไม่รู้อธิบายไป ไวไปหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าไวไปก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ <laughs> ดูซ้ำอีกรอบนึงแล้วกันครับ ผมก็พยายามอธิบายให้หลาย ๆ คนเข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยวจบคลิปจะอธิบายครับว่าทำไมถึงแนะนำตัวนี้นะครับ โอเค การดาวน์โหลดนะครับ ก็เหมือนกับที่ผม setting นะครับ แต่นี่เป็นการเซตแบบเร็วครับ สามารถเซตจำนวนการดาวน์โหลดได้สูงสุด 3 part นะครับ แล้วก็จำนวน part สูงสุด 3 ไฟล์นะครับ แล้วก็สามารถเซตจำนวน part ได้นะครับ ผมเซตเป็น 9 part ครับ จะได้โหลดเร็วๆ ความเร็วในการดาวน์โหลด Max นะครับ ดาวน์โหลดอัจฉริยะนะครับ เปิดไว้ก็ดีครับ แล้วก็เริ่มอัตโนมัติผมก็ไม่ใช้นะครับ แท็บเครื่องมือนะครับ ก็จะเป็นข้อความ pop up นะครับ ก็คือให้แอปมาแสดง pop up นะครับ ได้ไอคอนดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เปิดไว้ ผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ หน้าต่างนะครับ เราก็ ปิดไว้นะครับ เพราะเราจะปิดหน้าต่างการทำงาน ใช้เฉพาะ Wi-Fi นะครับสำหรับใครที่ ใช้มือถือแล้วกลัว Data Plan ก็คือที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าที่เป็น Control Data ให้เดือนละไม่กี่กิกนะครับ กลัวหมดนะครับ ก็สามารถแตะเปิดตรงนี้ได้นะครับ ว่าใช้เฉพาะ Wi-Fi ได้นะครับ การวางแผนนะครับ สามารถเซตได้ด้วยนะครับ ก็ตามที่ใน Setting นะครับ หมวดหมู่ก็เปิดได้นะครับ ก็อธิบายเยอะแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็มี browser ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เราเข้าได้ตั้งค่า ตรงนี้ก็มีอีก ปุ่มออกนะครับ ตรงนี้ก็มีด้วย ก็หมดแล้วนะครับ อธิบายหมดนะอ่ะ เริ่มดีกว่าครับ การทำงานเข้า browser นะครับ แล้วก็วางลิงก์ ที่เราดาวน์โหลดนะครับ จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับ วางไปนะครับ แล้วเข้าแล้วไปกดโหลดไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ หรือจะอีกวิธีหนึ่งนะครับ เร็วๆเลย ก็คือเข้าตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวก แล้ววาง ไฟล์นะครับ ลิงก์ แล้วสามารถรอมันเขาเรียกว่าอัปเดตสถานะนะครับ แล้วเข้าเป็น browser อย่างเงี้ยครับ เปิดเว็บเพจได้นะครับ ก็สามารถทำได้ 2 อย่างนะครับ วิธีโหลดโดยใช้ ADM หรือถ้าใครไม่อยากเข้า ADM เลยนะครับ แล้วเปิด IDM ไว้ในพื้นหลัง แล้วคุณเข้า browser ในเครื่องนะครับ แล้วคุณเกิดท่องเน็ตไปนะครับ แล้วไปเจอไฟล์ที่คุณถูกใจนะครับ อย่างนี้แล้วกัน เข้าแล้วมันก็จะ complete action นะครับ ในที่นี้ก็เลือก browser ไปก่อนนะครับ มันจะถามว่าให้ใช้ browser อะไรในการดาวน์โหลดนะครับ ใช้อะไรโหลด เดี๋ยวกดดาวน์โหลดไปนะครับ นี่มันจะเด้งมาถามนะครับ แล้วก็เลือกเป็น IDM Editor นะครับ โอเค มันจะทำการอัปเดตสถานะไฟล์และแจ้งชื่อไฟล์นะครับ อย่างนี้มา แล้วก็บอกรายละเอียดนะครับ ว่ากี่เมก พื้นที่ที่เหลือเราเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วตรงนี้เซตอย่างด่วนด้วยนะครับ โอเค เป็นการเซต รายละเอียดได้ด้วยนะครับ ว่า user agent part download อะไรบ้างนะครับ ก็เซตอย่างไวนั่นแหละ ตรง browser นี้ก็เปิด browser นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ของลิงก์ว่าลิงก์เป็นอะไรบ้างครับ สามารถแตะลงไปคัดลอกหรือแก้ไขลิงก์อะไรได้นะครับ โอเค ก็ถือว่าไวมากในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็ชอบมากนะ ตัวนี้ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ แล้วเราจะดู speed ครับ นี่ไอคอนดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ครับ <coughs> ว่ามันคืออะไรนั่นแหละครับ ก็คือไอคอนดาวน์โหลด นะครับ ซ้ำซ้อนงง นะครับ โอเค แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะดึงจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ขึ้นอยู่กับ แล้วก็แบ่ง part นะครับ เป็นหลายๆ part ขึ้นอยู่กับขณะนั้นเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ในสถานะใดนะครับ ว่าคนใช้งานเยอะไหม ถ้าเยอะก็จะโหลดช้านะครับ นี่ขึ้นมาเป็น1เมก เอ้ย 1 เมกะไบต์แล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผม โอเค โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ เข้าไฟล์ครับ เปิดดู โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ไฟล์เพลงที่โหลดมา ลบก็สามารถแตะค้างที่ไฟล์ครับ ลบได้ แต่ถ้าเราแตะออกไปครั้งเดียวนะครับ ก็จะเป็นการเปิด media อันนั้นนะครับ หรือเปิดไฟล์นั้น โอเค ลบครับ พร้อมไฟล์นะครับ ได้ ก็สามารถโหลดได้จาก browser ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากและสะดวกมากนะครับผม โอเค แล้วก็ทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะครับ หลายคนจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ ES File Explorer นะครับในการโหลด เพราะมันก็โหลดเร็วนะครับ แล้วก็แถม Download Manager มาให้ด้วย แต่ ES File Explorer เวลาโหลดไฟล์ใหญ่ๆครับ เขาจะไม่สามารถแบ่ง part ดาวน์โหลดได้นะครับ ให้แตกเป็นหลายๆ part ได้ เขาจะโหลดไฟล์เป็นไฟล์เดียวเลยครับ เช่นไฟล์ 8 เมกนะครับ ไฟล์เพลงแบบที่เมื่อกี้นี้ผมโหลด 8 เมกนะครับ เขาก็จะโหลด 8 เมกเลยทั้งดุ้นนะครับ ก็จะไม่มีการตัดไฟล์เป็นไฟล์จิ๋วๆนะครับ ทำให้เวลาเราดาวน์โหลดแล้ว speed มันจะตกนะครับ แล้วก็ การดาวน์โหลดนะครับ บางคนก็สงสัยว่าใช้ ADM แล้วจะทำให้ดาวน์โหลดคูณ 2 จริงหรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับเน็ตของคุณด้วยนะครับ ว่าในขณะนั้นมีคนใช้งานเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ของไฟล์ด้วยนะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ของไฟล์ขณะนั้นล่ม หมายถึงว่ามีคนใช้งานหนาแน่นนะครับ ก็จะทำให้ speed drop ไปนะครับ แต่ถ้าคุณใช้การดาวน์โหลดแบบปกติ มันก็ช้ากว่าอีกครับ ก็คือว่ายังไง download manager มันก็เร็วกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 นะครับ ก็มีคนถามว่าตัวนี้สงสัยว่า มันสามารถเขาเรียกว่าแบบ จะอธิบายยังไงดีอะ โอ้ยลืม ก็พูดง่ายๆคือมันสามารถที่จะ เซตไฟล์แบบเขาเรียกว่า แบ่งไฟล์เป็น part ๆได้ไหมครับ หมายถึงว่าโหลดทีละ part แล้วหยุดทำได้นะครับผม โอ้อธิบายงงๆ <laughs> ก็สามารถเข้าไปนะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์ต้องรองรับการ อะไรเรซูเม่หรือ pause ด้วยนะครับ เข้าไปโหลดได้นะครับผม นี่นะครับ เราสามารถกดโหลดนะครับ ได้เลยนะครับ แล้วถ้าสมมุติเราอยากหยุดชั่วคราวก่อนนะครับ ก็สามารถแตะที่การดาวน์โหลดนั้นครับ กดที่การดาวน์โหลดนั้น มันก็จะ pause หยุดสถานะดาวน์โหลดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดไปครั้งหนึ่ง มันก็จะเรซูเม่นะครับ ก็คือต่อการดาวน์โหลดนะครับผม ก็สามารถหยุดได้ หรือถ้าเราเซ็งไม่อยากดาวน์โหลดแล้วนะครับ แตะค้าง นะครับ เราเลือก เริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่นี่ใช้กับไฟล์ที่เสียแล้วนะครับ หมายถึงว่าโหลดไปแล้วเน็ตหลุดเองครับ ก็กดเริ่มใหม่ มันก็จะทำการ ดาวน์โหลดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ได้ เราสามารถเลือกแก้ไขด้วยนะครับ แก้ไขไฟล์การดาวน์โหลดถูกขัดขวางต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แก้ไขไฟล์ได้ด้วยครับ แก้ไขลิงก์ แล้วก็สามารถแตะค้างแล้วลบได้นะครับ พร้อมไฟล์หรือจากคิวก็ได้นะครับ ผมเลือกพร้อมไฟล์ โอเค คงจะ get กันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปอื่นๆ คลิปต่อๆไปก็ฝากกดติดตามช่องนะครับ เพื่อรับชม แล้วก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์และกดถูกใจด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ ผมขอจัดการอย่าง <laughs> เรียกว่า เคลียร์เลยนะครับ ก็คือว่าถ้าใครมาเม้นว่าเม้นแรก เม้น2เม้น3ผมขอแบนจาก channel นะครับ หรือ ลบคอมเมนต์นั้นทันทีนะครับ ถ้าสมมติคุณไปเม้นเยอะๆเข้านะครับ ผมก็ขอแบนออกจาก channel ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นครั้งแรกผมก็จะลบคอมเมนต์ออกไปนะครับ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า อย่ามาเม้นอย่างนี้เลยนะครับ เพราะมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ อะไรอะแทนที่จะมาเม้นรายละเอียดในคลิปนะครับมาเม้นแรกเม้น2เม้น3คือผมก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ แต่ มีอยู่วันหนึ่งผมทำคลิปออกมาครับผมรำคาญนะครับตรงที่ว่ามีคนมาเม้นว่าเม้นแรก หลังจากนั้นก็จะมีคนว่าเม้น2หลังจากนั้นก็เม้น3ครับ มันเป็นอะไรที่ประเพณีวิ่งควายไทยครับพูดตรงๆ คือผมเห็นแล้วผมก็รำคาญนะครับ แล้วแทนที่พวกคุณจะเข้ามาถามปัญหาหรือ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ Android นะครับกลายเป็น อะไร channel ผมมาเป็น channel เกี่ยวกับแข่งควายนะครับ <laughs> ก็วิ่งควายกันไปนะครับ ผมก็ได้แต่งงๆนะครับ ก็ขอแบนเลยนะครับ ถาวรนะครับ ถ้าใครมาเม้นอย่างนั้นอีก ก็สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม